สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาบอกวิธีทำให้ตำรวจหายกัน ไปไปดูกันเลย ซึ่งวิธีมันก็ง่ายมากเลยเนาะทุกคน ก็คือ ไม่ใช่ ก็คือกดตรงนี้ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ จะบอกสอนนะ กดไปที่เมนู มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราก็กดไปตรงนี้ มาถึงปุ๊บก็กดตรงนี้ police no เนาะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ชี้ผิด อาชี้ใหม่ นี่อันนี้เลยโอเค เอ๊ะ เราแปลกใจอย่างหนึ่ง ทำไมตอนนั้นเราปรับให้ตำรวจหาย หายแค่คนเดียวแต่คราวนี้ทำไมหายสองคนเลยล่ะ แปลกมากทุกคน นี่นะก็ทำให้ตำรวจหายแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปหาข้อสงสัยก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย